กล่าวสวีดัสสวัสดีทุกท่านที่มีใจรักในการเล่น beyblade ทุกท่านด้วยนะครับผม พบกับผมคนเดิมครับ Twin bey ครับวันนี้จะมาทำ beyblade โปรไฟล์เกี่ยวกับ hyperion ครับและก็ helios นะครับซึ่งผมต้องกราบขออภัยคนที่ขอร้องมาว่าอยากให้ผมลองทำลองกินุสนะครับซึ่งผมต้องกราบขออภัยมากๆเลยครับเพราะว่า ผมเผลอดันไปลบคลิปของลองกินุสทิ้งนะครับ ทำให้ผมต้องตัดใหม่นะครับก็จะพยายาม กลับมาทำให้เร็วที่สุดนะครับลองกินุสก็ รอไปก่อนนะครับส่วนวันนี้ก็ขอเป็น helios กับ hyperion ก่อนแล้วกันนะครับ ซึ่ง ทั้งสองเบตัวนี้นะครับเป็นเบที่เกิดมาคู่กันนะครับเพราะว่าคนใช้ beyblade สองตัวนี้นะครับเป็นพี่น้องกันครับคนแรกนะครับคนที่ใช้ hyperion นะครับ คนนี้มีชื่อว่าเฮียวกะครับเฮียวกะเนี่ยเขาเป็นน้องชายของคนที่ใช้ helios นะครับชื่อฮิคารุนะครับซึ่งจุดเริ่มต้นของการเล่น beyblade ของพวกเขาสองคนมาจากการที่เขาได้ไปดูการต่อสู้ ของอาวีวารุโตะในภาค sparking นะครับแล้วทำให้เขาประทับใจในการต่อสู้นั้นมาก ทำให้เขาได้สร้างเบขึ้นมานะครับเป็น hyperion นะครับกับ helios นะครับซึ่ง helios กับ hyperion ก็เลยมาคู่กันนะครับซึ่ง เรามาเข้าเรื่องร่างของ hyperion กันดีกว่ามา ร่างของ hyperion นะครับร่างแรกมีชื่อว่า super hyperion ครับ super hyperion เนี่ยเป็นร่างที่ค่อนข้างจะเก่งนะครับผมบอกเลยว่าค่อนข้างจะเก่งมากเพราะว่า combo ที่ให้มาเป็น เอ่อ disc เนี่ยจะเป็น หนึ่ง เอ นะครับซึ่งผมว่า หนึ่ง เอ เป็น disc ที่ค่อนข้างที่จะจะเรียกว่า disc ดีกว่าเรียกว่า แซด ซี เออ เออ แซด ซี ค่อนข้างจะดีมากนะครับส่วน driver เป็น Exceed นะครับผมบอกเลยว่า Exceed เนี่ยเป็น driver ที่ค่อนข้างจะเก่งมากนะครับเก่งกว่า Volcanic อีกมั้งนะครับเมื่อใช้กับ hyperion ค่อนข้างจะเก่งมากนะครับ แต่ข้อเสียก็คือจะทำให้หยุดหมุนเร็วมากนะครับแต่ก็ไม่เท่า Volcanic นะครับ แต่ก็เพิ่มแรงหมุนได้พอๆกับ Volcanic นะครับก็เป็น driver ที่ค่อนข้างที่จะดีมากนะครับแนะนำว่าไม่ต้องเปลี่ยนอะไรก็ได้นะครับ ส่วนร่างที่สองของ hyperion นะครับผมบอกเลยว่าร่างนี้เป็นร่างที่ เป็นร่างที่โคตรกระจอกนะครับเป็นร่างที่อ่อนแอมากๆนะครับร่างนี้มีชื่อว่า burn hyperion นะครับ burn hyperion เนี่ยเป็น beyblade ที่เล่นไม่ได้นะครับเบตัวนี้มีกิมมิคคือเมื่อโดนโจมตีนะครับจะสามารถมี วงแหวนเรียกว่าวงแหวนดีกว่ามันเรียกว่าสปริงอะเด้งออกมาได้นะครับมันจะเป็นสี่แฉกนะครับซึ่งจะทำให้โจมตีได้แรงมากขึ้นครับผมบอกเลยว่าเบตัวนี้เล่นไม่ได้นะครับเพราะว่า disc ที่ให้มาเนี่ยเป็น disc โชนะครับซึ่งบอกว่า disc โชเป็น disc ที่ค่อนข้างที่จะกากนะครับไม่เก่งเลยด้วย ก็ค่อนข้างจะอ่อนมากนะครับตัวนี้ก็โมเล็กไม่ได้ด้วยแนะนำว่าอย่าไปเล่นดีกว่านะครับส่วน driver ค่อนข้างจะโอเคนะครับเป็น Exceed เหมือนกันครับเป็น Exceed plus X นะครับ ซึ่งผมคิดว่าถ้าจะเล่นจริงๆนะไม่ต้องใส่หรอก plus X อ่ะคือมันไร้สาระคือแบบใส่มาก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดีนะครับเออ ต่อมานะครับเรามาเข้าเรื่องของ helios นะครับซึ่ง helios เนี่ย คนที่ใช้ก็คือฮิคารุนั่นแหละอืม ซึ่ง ร่างของ helios นะครับ ก็มาอยู่ด้วยกันสองร่างนะครับ เช่นกันเช่นเดียวกันนะครับ กับ hyperion นะครับ ซึ่งร่าง ร่างแรกของ helios มีชื่อว่า king helios นะครับ king helios เนี่ยเป็นร่างที่ผมบอกเลยว่าค่อนข้างจะเก่งมากๆครับ เก่งมากสุดๆไปเลย king helios เนี่ยเอ่อ combo ที่ให้มานะครับ disc เนี่ยจะเป็น หนึ่ง บี นะครับ ก็เอ้ย แซด ซี หนึ่ง บี นะครับ ก็ค่อนข้างจะโอเคนะครับ ส่วน driver เนี่ยจะเป็นอ่าโซนนะครับ ซึ่งโซนก็เป็น driver ที่จะโอเคนะครับ ไม่ได้แย่เลยครับ แต่ว่าแนะนำว่าถ้าจะเล่นจริงๆ ก็แนะนำให้ลองเปลี่ยนนะครับ เป็นอ่า Ultimate Reboot เอ้ย ไม่ใช่ Ultimate Reboot แนะนำให้เป็นเอ่อ เอ่อ Extend Plus Driver น่าจะโหดกว่านะครับ ส่วนอ่าร่างที่สองนะครับ มีชื่อว่า helios volcano นะครับ ซึ่ง helios volcano เป็นร่างที่ค่อนข้างจะโอเคนะครับ แต่ก็ไม่ดีเท่า king helios นะครับ ร่างนี้มีกิมมิคก็คือสามารถหมุนตรง layer ได้นะครับ และเมื่อโดนโจมตีตรงนั้นจะดีดกลับมาได้นะครับ ซึ่งค่อนข้างจะโอเคนะครับ ส่วน disc เนี่ยเป็น disc เอ่อ O นะครับ เป็น disc ค่อนข้างจะโอเคนะครับ ไม่แย่เลยครับ ถึงจะโมเหล็กไม่ได้เหมือนกับ burn hyperion ก็เถอะแต่ก็โอเคนะครับ ส่วน driver นะครับก็เป็นโซนครับ แต่ว่าเป็นโซน Z พัทนะครับ ซึ่ง เอ่ออันเนี้ย Z พัทเนี่ยค่อนข้างจะมีประโยชน์มากกว่า X Plus ของ hyperion หลายเท่ามาก เพราะว่ามันทำให้หมุนได้นานขึ้นนะครับ ผมบอกเลยว่าค่อนข้างจะโอเคมากครับร่างนี้ไม่แย่เลยครับ หรือเอาไปใส่ให้กับ King Helios ก็โอเคนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ King Helios แล้วก็เอ่อ Super Hyperion นะครับ ก็สำหรับใครชอบคลิปนี้ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ครับ กดแชร์ครับ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับ ซึ่งคลิปต่อไปผมบอกเลยว่า ลองกินุสแน่นอนครับ อดใจรอได้เลยนะครับ เพราะว่าผมจะพยายามตัดให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ